นิทานอีสปเรื่อง หมาป่ากับลูกแกะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาป่าตัวหนึ่ง มันเดินผ่านหนองน้ำเล็กๆ ใกล้ที่อยู่อาศัยของมัน มันเหลือบไปเห็นเจ้าลูกแกะตัวหนึ่งกำลังกินน้ำอย่างมีความสุข ในขณะนั้นมันรู้สึกหิวพอดี จึงคิดวางแผนจับลูกแกะกินเป็นอาหาร แต่ว่ามันไม่อยากจะถูกตราหน้าว่าเป็นหมาป่าที่อันธพาลดุร้าย จึงยังไม่ฆ่าลูกแกะตัวนั้นทันที เจ้าหมาป่าเดินเข้าไปหาลูกแกะที่กำลังกินน้ำอยู่แล้วพูดว่า อะไรกันนี่ เจ้าลูกแกะเกเร เจ้ากล้าดีอย่างไร จึงทำให้น้ำขุ่นเป็นโคลนจนข้ากินไม่ได้ ลูกแกะตอบกลับมาอย่างใสซื่อว่า ฉันเสียใจ แต่ฉันคิดว่า ฉันไม่สามารถทำให้น้ำนั้นขุ่นจนท่านกินไม่ได้ เพราะฉันอยู่ปลายน้ำ จะไปทำให้น้ำขุ่นจนถึงที่ท่านยืนได้อย่างไร หมาป่าตั้งใจจะหาเรื่องลูกแกะให้ได้ จึงพูดว่า บางทีมันก็อาจเป็นได้ แต่เมื่อหกเดือนก่อนเจ้าคนพาลเจ้าได้ด่าข้าลับหลัง ลูกแกะตอบ มันจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ในเมื่อตอนนั้นฉันยังไม่เกิด หมาป่าพูดอย่างโมโห อะไรกัน เจ้าช่างไม่มีความละอาย ครอบครัวของเจ้า เกลียดครอบครัวของข้า ถ้าไม่ใช่เจ้าเป็นคนด่า ก็คงเป็นพ่อของเจ้า พอสิ้นคำ หมาป่าก็กระโจนเข้าใส่ลูกแกะ แล้วฉีกเนื้อกินโดยทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลมักมีเหตุผลนานาประการที่จะทำชั่ว โดยไม่ให้ผู้อื่นกล่าวหาว่าตนเองชั่ว ผู้ที่มีนิสัยพาลย่อมหาเหตุที่จะพาลผู้ไม่มีความผิดให้จงได้